มาเลี้ยวมาเลี้ยวพี่น้องเนี่ย โอ้ เป็นตะเบิงแน่ เฮ้ย เข้าท่า เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ เตรียมพร้อม งานปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องเฮา ได้มีห้องพักหม่องเช่ากันมาครับเนี่ย สะอาดเรียบร้อย เบิ่งของขวัญครับ ของขวัญออกไปเราก็มีที่พัก อีกห้องหนึ่งเนี่ยครับ รางวัลพี่น้องรางวัล ของขวัญ ผู้ใดบ่ได้มาเข้ากลุ่มปิดเลยครับมีสิทธิ์เหมือนกัน มีสิทธิ์เหมือนกันครับ เขาในเบิ่งในกลุ่มก็ได้รางวัลคือกัน ใครไม่ได้มา เรียนเชิญเรียนเชิญ นะครับโอ้ย ใช่ละ อ๋อ แต่เบิ่งแน่พี่น้องเออใครอยู่ นี่ครับ ก็เป็นระเบียบแน่ โอ้ยพอได้ได้การ ได้การได้การ ครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจ เนี่ยครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา ไปเดินไป ตัดหญ้าตัดต้นใหม่นะสำนักงานบัดนี้ ทางในโอเคแล้ว เนี่ยครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮา นี่ โอ้ก่อนเมฆแม่ตกก็ตกเด้อมื้อนี้ปู่เอ้ย ตกมาซะมื้อนี้ ตกแล้วก็เว้นอีกสักสามมื้อ ตกก็ตกมามื้อนี้ นี่ครับบ้านเดนเซอร์หนึ่งสอง หลังที่สามครับ นี่ครับรถบัสจอดทางหลังนี่ก็ได้ครับนี่ ลานจอดกว้างถ้าขึ้นสำนักงานบ่ได้ครับ โอ้ยพี่น้อง เอาสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อคืนนี้ หลังจากคืนนี้ไปก็ สามมื้อ เว้นเนี่ยครับ คนละหลังหยิบสามเหมือนจังตกครับ ตกหยิบสี่มือเดียว เอาเว้นไปพูนสิ้นเดือน คนละ สามร้อยเมตรจากบ้านสามหลังมาสำนักงานครับ ทางคือเก่าครับ โอ้ย ได้บรรยากาศ ตัดต้นไม้หน้าบ้านโอ้ยหน้าบ้านหน้าสำนักงาน เอาสองโอ้ยเนาะ นี่ร้านอาหารก็มีครับร้านอาหารไพลินติดกับสำนักงานเลยครับนี่เป็นตะนังครับมาครับไม่แพง อาหารอร่อยเนี่ยเจ้าของก็หูจัก หักดีกัน ปิดแล้วพ่อ แล้ว <laughs> เล็กคือบ่ เนี่ยพี่เล็ก คนวอย พร้อมด้วยป๋าสมบาย คือบ่ปิ่นมาเลยหรอก ปิ่นมันนี่เลย ให้มันแห้งอยู่ข้างนอกเลย ไอ้พี่ชิน เออนั่นแหละจะได้แห้ง โอ้ยหยอดไปเอาขี้เหล็กไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อเก็บฟังนี้ก็ได้ นี่ขี้เหล็กพี่น้อง เซียวเพิ่นอยากกิน เดี๋ยวเด็ดให้เพิ่นดู ดู ของแท้ตัวนี้ แกงใส่หยัง หนังหมูเนาะ <laughs> พี่น้องมาอยากกินครับดิขี้เหล็กเก็บไว้ให้ครับดิแบ่งไว้ก็ได้หลายครับ เยอะแยะเลย เพิ่นว่าโอ้ยพี่น้อง บ่ได้แขกบ่ได้รับเชิญครับ มากับมาเฝ้ามาเฝ้ามา มาโหลดขึ้นนี่ หลังจากเศร้าแล้ว ขอสักสามมื้อเด้อปู่ อ่อนอ่อนอ่อน ยอดอ่อนคุณพี่เล็กตัดต้นไม้ ก็สิได้ตัดออกครับเลยเด็ดก่อน แกงขี้เหล็ก แซ่บแซ่บ ใส่หนังหมูหนัง ข้วยเนาะพี่น้องโอ้ยแซ่บ นั่นละ โอ้ย ขึ้นเหนียวแถะ เขาไม่ได้เรียกขี้เหล็กเขาเรียกคุณเหล็ก เออ โอ้เหนียวสิพี่น้อง นะครับสำนักงาน ได้ปะ ไอ้หมดด้วยยอดนั่นจะได้ตัด ทิม ให้มันปงไหม ปลาสมัยสายจวด อเล็ก สายจวด โอ้ เหนียว โอ้พี่น้อง ยอด
ใหญ่ไม่เห็น
ฮะ
ใหญ่ไม่เห็น
อืม นี่เราสำนักสิตัดเบิดละต้นพุ่นก็ตัดครับ จะเอาไปเตียนเลย เรา ตัด ตัดลงแล้วก็เด็ดออกตัดลงแล้วก็เด็ดออกเลย ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆที่หน้าสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับเอาพี่น้องคลิปนี้เบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผ่านช่องวิทูรเสี่ยวพยาบาลสายจวดนำเนี่ยครับสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆถ้ามีเวลาเนาะครับเนาะจังใดก็ฝากกดติดตามด้วยครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ จบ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  หมอลำเพชรลำเพลิน